รถอะไรนึกว่า ไอเนี่ยด้านหน้า โอ้ รถชายเลียงเชียงราย
ขาไกล
<laughs> BD 50 Pro ฮะไม่เคยขับมาก่อนเลย Mazda ครับเป็นครั้งแรก นะฮะ กับที่ระยองครับปลวกแดงนั่นคืออาร์มปลวกแดงนั่นเอง หรือ เจ้าของ ร้านชื่อ บอม ก็อู่ก็ทำ remap อะไรอย่างเงี้ยทำรถซิ่งทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวแทน LayR ของเราด้วย ท้าย LayR นะฮะ ไปดูหน้าตรงนี้ไปดูหน้าตรงนี้มายัง
เดี๋ยวภาพมันไม่เสร็จ
ขึ้นมา ว้าเหลียวตัวหัวไปแล้วหนึ่ง ไปเดี๋ยวเดินไป ทำไมไม่ขึ้นอะไรระวังก่อน เห็นนะ BD 50 Pro ไม่ค่อยเจอรถ นี่ก็มีเทอร์โบมี remap อะไรประมาณนี้ก็เลยเปิดกับรถที่แบบ สไตล์แบบบ้านๆใช้งานจริงๆบ้างเดี๋ยวจะไปแบบอะไรก็ D-Max Revo Vigo Triton อะไรประมาณนี้นี่เรามาดู Mazda ดูบ้าง ตัวนี้นี่ปกติแล้วก็คนก็แต่งน้อย นะครับ คนแต่งน้อยแต่ก็มีให้เห็นแต่คันนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวขอชมหน่อย เอาแบบรถสไตล์บ้านๆดูบ้าง เราต้องมารีวิวอู่ที่เขาทำดีๆไงเจ๋งๆ อาร์มสาขาปลวกแดงฮะแล้วก็ที่สำคัญ เจ้าของร้านที่ดูแลชื่อ คุณบอม ช่างบอมช่างบอมโอ้ ตอนแรกได้เครื่อง D-Max ว่ะเอ้ยแม่งจูนได้ดีจริงๆนะมีเทอร์โบแล้วก็ remap อะไรประมาณนี้ ใช้ได้อยู่ feel กระพือดีอ่ะเดี๋ยวไปดู เวลาวิ่งดีกว่า นะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะ Mazda BD 50 Pro เห็นนะ ทรงมันสวยนะมันน่าทำเนอะจริงๆแล้วอ่ะ แต่อย่างที่บอกแหละครับพวกอะไหล่เพราะอะไหล่มันไม่มีก็ไม่มีใครกล้า modify มากมายแต่ก็ตอนนี้มีคนทำอะไหล่ขึ้นมาแล้วล่ะแต่ก็มันยังไม่ cover หรือครอบคลุมว่าอย่างเช่นลูกกันข้อผมไม่รู้เขาใช้อะไรกันนะ ฮะเพราะว่า MI ก็ไม่มีนะรู้สึกแล้วอะมันไม่มีหรอก ต้อง modify กันเอานะฮะอารมณ์ก็เหมือนกับ Ford นั่นแหละ ตัวนี้เครื่องนี่มันน่าจะเหมือน Ford ตัวเก่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวลอง feeling หน่อย มีอินเตอร์เทอร์โบ remap นะฮะ ในสไตล์ ท้าย LayR คันนี้ LayR อยู่แล้วจับจับเลยฮะ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่รถเพื่อการพาณิชย์ รถใช้จริงก็มีผ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะคลิปกำลังรอลงกันอยู่เยอะแยะ นะฮะเป็นไงภาพและเสียงเป็นไงบ้างฮะ เป็นไรครับ เอาอีกแล้วเซอร์ไพรส์กูอีกแล้ว
ไม่มันเป็นที่โทรศัพท์ผม
อ๋อตกใจหมดเลยอ่ะนึกว่าค้าง ข้างในเนี่ยเขา อุ้ยโอ้โห ขึ้นเลยแมนยู เอาอย่างงี้มีปีกก็นั่งไม่ได้เดี๋ยว ฮะ มีปีกก็นั่งไม่ได้เดี๋ยวไหม ไม่อยากนั่งนะเนี่ย มาขับดิ ทำไมต้องแมนยูอ่ะ
ผีแดงผีแดง
เออ นี่มันรถผีนี่หว่า นั่งไม่ได้คันปีก เข้าใจฮะ ไม่เหยียบได้ไหมคันปีก ไซส์เป็นเป็ดเลยตอนนี้ อ๋ออย่างว่าคนชอบนะ เดี๋ยวเปิดเสียงฟังเสียงดีอะเสียง แม่งเอาวะ อันนี้มีแค่ remap เทอร์โบอินเตอร์นะฮะ แล้วก็ LayR นี่ โอ้โหรอบตัดอ่ะ 4,500 เนี่ย 4,500 นะท่านผู้ชมนะ ขับดีขับดี เอ้ย เนี่ย
มันเป็นอะไร
ทำไมเสียงเป็นไง
ตอนแรกผมคิดว่าพี่กอคันเร่ง
ไม่ได้กอ มันมีการอย่างว่ารถผีก็อย่างเงี้ย ถ้าเป็นรถหงมันจะดังอีกแบบนึงรถหงมันจะเสียงหวานมากเลยพอรถผีแล้ว อะไรไม่รู้อะ ใช่ป่ะ ดีได้เป็น LayR เนี่ยไม่งั้นเราขิงตายเลยเนี่ย เนี่ยไม่ได้กูไม่ได้เบิ้ลนะกูไม่ได้เบิ้ลมันเบิ้ลเอง เนี่ยนี่มันเบิ้ลเองเฮ้ยมันเบิ้ลเองจริงๆ แผ่นน่ะได้ยินมันเบิ้ลเองนะครับผมไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูนะ เนี่ยกูยกขาแล้วเอาดูนะเดี๋ยวนะ เนี่ยผมยกขาออกเดี๋ยวจะหาเป็นอะไรของมึงอะมึงต้องเบิ้ลเบิ้ลเบื่ออะไรอะไม่ได้เบิ้ลนะผู้ชมเนี่ยดูนะดูให้ชัดนะฟังเสียงให้ดี <laughs> นี่เขาถึงบอกว่าเนี่ยดูดิไอ้มอเตอร์ไซค์เขามองเลยอะเขานึกว่าไปเบิ้ลใส่เขาเลยข้างๆอะ เนี่ย รถผีไงผีเบิ้ลหรือเปล่าถ้าเป็นหงหงยังไม่เบิ้ลนะครับผม จริงโอ้โหชัดเลย เจ็ดโด เฮ้ยทำไมมันเป็นไงวะ มันเป็นสูตรเขาเหรอ เนี่ยมันเบิ้ลเองนะ เลยวะโอ้ยเลย เฮ้ยถึงแล้วโอ้ย นี่โอ้โห
ไปเลยอ่ะไปเลย
เฮ้ยเบรกก็ดีเบรกก็ดีถึงแล้วนะนี่ตรงนี้เลยได้เสียงแบนมาเราไปฟังเลยว่าเรื่องจริงนะเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าล้อเล่น นั่นขนาดท้าย LayR นะเอาเล่นหน่อย นี่ เดี๋ยวเข้าไปจอดก่อนเลย วันนี้แนะนำร้านนะ เฮ้ยทำรถดีทำรถดี เสียงดีอะนะเสียงดีเสียงดีชอบ แหม เสียงดีเสียงดีรถเสียงดีเฮ้ยทำไมเบิ้ลเองวะ ฮะทำไมรถเบิ้ลเองได้อะ ไหนอะ สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีฮะ
นี่จังหวะรอบปี
สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดี นี่ติดรายละเอียดก่อน โอ้โหนี่ตรงนี้เลยดีชัดเจน นี่รถของพี่ อะไรนะ
เอ๋ครับ
พี่เอ๋
ครับผม
เดี๋ยวอันนี้คือเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
นะฮะแนะนำตัวเองกับเพื่อนทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อบอมนะครับเป็นเจ้าของร้าน ที่ปลวกแดงครับผม
อ๋อเดี๋ยวถามหน่อยอันเนี้ยทำไมมันเหมือนมันเร่งมันยกคันเร่งแล้วมันยังบึ้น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 อยู่เลยอะ
มันมีจังหวะของเขาครับ คือ เอกลักษณ์ของมาสด้าเวลาที่เรายกคันเร่งมันมี
อ๋อนี่อันนี้คือเอกลักษณ์ของมาสด้าเหรอ
ใช่ครับ ก็คือเขาจะเร่งส่งเขา
ถ้าเบิ้ลล้อเปล่ามันยังเบิ้ลเบิ้ลอยู่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
เวลาเราครับ
ก็งงอยู่ว่าเฮ้ย
เวลายกคันเร่ง
ตกลงมันดังอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ท้าย LayR เนี่ยนะเห็นไหม
ไอเรียหมดครับ
ท้าย LayR หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมนู่นก็ใช่นู่นนี่ก็ใช่ เห็นนะฮะท้าย LayR อ่ะเดี๋ยวแนะนำนิดนึงทางนี้หน่อยเลย นี่คือรถของร้านจริงๆแล้วคือพระเอกคือคันนี้
ใช่ครับผม
อ่ะบอกแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยว่าเป็นอะไรยังไงเปิดมาแล้วเมื่อไหร่กี่ปี
ก็เปิดมาแล้วปีหนึ่งครับผม
อ๋อเพิ่งเปิดด้วย
เพิ่งเปิดครับ
อุ้ยเห็นโต๊ะหน้าร้านเยอะแยะเลยนี่แสดงว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะไหม
ก็พอมีครับผม
นี่พอมีด้วยแต่ต้องต่อคิวอะดูแล้ว
ครับ
ทำอะไรบ้างที่นี่
ก็ remap เทอร์โบแก้วาล์ว หัวฉีดก็ไล่ข้างทั่วไป
ก็คือ รัดอู่รถซิ่งนั่นแหละ
อู่รถซิ่งครับผมก็รับทำรถบ้านด้วย
แล้วก็ รถบ้านด้วย
ซ่อมปกติครับ
อ๋อแต่
ซ่อมรถบ้านทั่วไป
หลักๆก็มีท้าย LayR อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ทีนี้ถามก่อน LayR เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับขายดีครับ
ขายดีไหม ขายดีนะอันนี้คือไม่ได้ชี้นำอ่ะเดี๋ยวก็หาว่าเราชี้นำอีก เดี๋ยวก็มาไม่พูดเยอะเจ็บคออะไรอย่างงี้ <laughs> นะฮะเอาล่ะนี่คือรถของทางอู่
ใช่ครับผม
นะฮะก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนที่มาเปิดอู่เนี่ยอ่ะ
ก่อนก่อนก่อนที่เปิดอู่ก็ค้าขายครับผม
ค้าขายอะไรอ่ะ
ค้าขายขายกับข้าว
ฮะ จริงดิ
ใช่ ทำ
กับข้าวเราเนี่ยนะไอ้กับข้าวไงที่ในตลาดเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ก็ไม่ได้ทำอะมาเปิดอู่ก็ทำอู่ยาวเลยครับผม
เลิกเลย คุยกับคนที่บ้านเรียบร้อย
ครับผม
ว่าเอ้ยฉันไม่เอาแล้วกับ ขายกับข้าว
ครับผม
ขอทำรถซิ่งดีกว่า
ครับผม
เอาไม้
เอาเหรอโทษนะฮะอาจจะเบาไปอ่ะ นะขอทำรถซิ่งดีกว่าเพราะว่าน่าจะรุ่งกว่า
ใช่ครับ
เราชอบ
เราชอบแต่งรถด้วยครับ
บอกอ๋อชอบแต่งรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถามจริงรถกับข้าวเนี่ย รถที่ซื้อของซื้อกับข้าวซิ่งไหม
ซิ่งนะ
ซิ่งด้วย
ใช่ครับ
มีอยู่ไหมมีไหม
ก็เนี่ยครับ
คันนี้เลยเหรอ
วิ่งอะไร วิ่งอะไรขับเล่นทั่วไปเนี่ยครับ
เฮ้ย เหรอ
เดินทางไกลได้
โอ้โหนี่ฮะนี่เลยครับผู้ทำแล้วสวยเลย 1.9
ครับผม
นะฮะโอ้นี่ทำให้โชว์หรือทำให้ขับนะครับเนี่ย
ก็ขับ ก็ใช้งานทุกวันนะครับ
ทำอะไรไปบ้างในคันนี้
คันนี้ก็ไล่ข้างไปครับ
อืม
ก็จะมีเทอร์โบ มีหัวฉีด
อือหือ
มีปั๊ม
อืม
มีแคมคู่
มีแคมคู่ด้วยโอ้ทำเยอะเนี่ย
ครับผม แล้วก็เฟืองท้าย
โอ
ก็ทำครบหมดแล้วครับแต่ข้างในเครื่องก็เดิม
้ ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องไปลองเดี๋ยวเราต้องไปลองนะฮะตอนนี้เดี๋ยวปิดท้ายต้องไปลองคันนี้หน่อย ท้าย LayR ป่ะคันนี้
LayR ครับผม
เลอัพ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างถามก่อนความรู้สึกของ
ก็
LayR
เครื่องเงียบดีนะพี่
นี่เงียบนี่คือพังไม่วิ่ง
วิ่งครับผม เครื่องเงียบก็ควันก็น้อยลงนะพี่
ไอระบายเป็นไงบ้างฮะ
มันลื่นอ่ะใช่ระบายน้อยลงพี่
อะไรครับมีอะไรบ้างฮะ
อ๋อพอดี แป๊บนึงนะคะภาพใน iPhone อ่ะ มันเป็นสองจอเลยเป็นสองคนปกติแต่ภาพ Android อ่ะมันจะ
ยังไงนะขออีกทีดิภาพใน iPhone มันทำไมนะ
ภาพใน iPhone ปกติแต่ภาพใน Android อ่ะเวลาดูแล้วมันจะเป็นแบบว่า
แล้วมันเป็นไงนะ
นั่นอ่ะเพิ่งเป็นไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วใครใช้ Android บ้างพี่ดูในไลฟ์อยู่ป่ะ
ขอเช็คภาพ
อ่ะขอดูหน่อยภาพเป็นยังไง ขอดูหน่อยฮะ งง
ชัดเจนพี่
ก็ปกติอ่ะ
ปกติครับ
ที่ออฟฟิศเขาแจ้งมา
แล้วทำไมเป็นเครื่องมันหรือเปล่า
สองเครื่องเลย
ชัดเจนพี่ชัดเจนครับ
ก็เต็มดีอ่ะ
ปกติใช่ไหมคะ
ชัดเจนชัดเจนพี่
ก็ชัดปกติ
ปกติครับ
เนี่ยโทษนะพี่เนี่ย
ค่ะ มากเลย
มันเป็นไรอ่ะไอ้ก๊อฟมึงก็จ่อกูอย่างเดียวไอ้มึงก็จ่อเครื่องนี่กูจะดูเครื่อง
ชัดเจนพี่
จ่อแต่หูกูเนี่ยไอ้ห่าเดี๋ยวขอด้วย เดี๋ยวนะมันดีเลยอยู่ เดี๋ยวนะ ไอ้ก๊อฟเครื่องมึงปกติป่ะในนั้นอ่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเสียงไมค์ก็เบา
ไม่ใคร อ๋อชัดแล้ว
ก็อยากจะ
พี่ไหนดูปกตินะ
ปกตินะครับ
เออ โอ้ยทีมงานไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนโทรศัพท์ว่า พาแอดมินกูลวนหมดแล้วไอ้เวน มาต่อถึงไหนกันแล้วเมื่อกี้แม่งเริ่มใหม่กันเนี่ย
น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
เออน้ำมันเครื่องเป็นไง
น้ำมันเครื่องก็
โม้หน่อย
ดีพี่ วิ่งลื่น
วิ่งลื่นวิ่งนี่คือลื่น
เงียบ เงียบ
ยางลื่นหรืออะไร
<laughs> ไม่ลื่นครับ ควันก็ควันระบายไอน้อยนะพี่
อือฮึ
ใช่
ที่สำคัญเป็นกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์อันเนี้ยไอ้สรรพคุณพวกนี้ผมเชื่อได้ว่าทุกคนรู้หมดแล้วล่ะนะ
หอม หอมด้วย
จริงๆเราก็พูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่ใช้ไม่รู้หรอกแล้วที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปต้องหลบให้ดีนะวันนี้เจอจอดแจกแบบเดิมนะฮะ ทำไปเยอะไหมสำหรับรถคันนี้ต้องบอกก่อนนะเพราะว่า มันสวยนะ
ครับผม
หมดไปเยอะไหมครับ
ก็แสนกว่าบาทนะครับ
อุ้ยทำได้เหรอแสนกว่าบาทไม่เกินเหรอเนี่ย หม้อน้ำอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ
ก็ แสนปลายๆครับ
อ๋อ
แสนปลายๆอันนี้คือว่าเฉพาะห้องเครื่องเดียวนะ
ต้องใจรักและชอบจริงๆอ่าฮะ
เก็บห้องเครื่องอ่ะก็ประมาณแสนกว่าพี่แล้วไม่รวมกับ
อ๋อไม่ได้ ไม่รวมทำเครื่องไส้ใน
ใช่ไม่รวมลายข้าง
ใช่ไหม อันนี้ทำเหนียวเรียบร้อยแล้วสบายสบาย
ใช่ครับวิ่งใช้งานวิ่งไกลๆก็ข้ามจังหวัดได้สบายครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถามหน่อยถ้าเกิด remap ที่นี่เริ่มต้นกี่บาทฮะ
remap เริ่มต้นที่ 3,000 ครับผม
3,000 บาท
ครับผม
ก็คือไม่ว่าจะ step ไหนก็ 3,000 หรือว่า
ก็ถ้ารถมีเทอร์โบเงี้ยก็
ยังไง
up step ขึ้นมาก็
ก็อีกราคาอ๋อเขามีเขียนนี่
ใช่ครับ ใช่
หนึ่งกี่บาทวะ อันนั้นใช่ปะ
ใช่ครับผม
step หนึ่งใช้งานขับสนุก 4,500 แล้วก็ step 2 7,500 3 9,500 step 4 12,000แล้วอันเนี้ยคันนี้ step อะไร
อันนี้ก็ สเต็ป สี่
เอาอันนี้ 42,000 มันก็เหมือน
ครับผม
stand
stand ครับผม
ประมาณนั้นที่เขาเรียกกัน
ก็ร
stand ถูกไหม
ถมีครบแล้วครับ
มีครบแล้ว
ต้องไป
เอานี่ขอฟังเสียงหน่อยซิ stand มีครบแล้วเป็นยังไงเอาแล้วมาด้า step อะไร
มาด้าใช้งานพี่
ก็หนึ่งเหรอหรืออะไร
น่าจะเป็น step 2ครับ
สอง
รถ
โทษนะ อุ้ยภายในหอมหอมมาเบาะสวยด้วยรู้ยังว่า Recaro เขาเจ๊งแล้วอ่ะ บริษัทเขาเจ๊งแล้วนะ Recaro ข้างบ้านเขาว่ามาเนี่ย
ไม่ว่า
อ๋อรู้อะไรนะ
เขารู้ครับรู้
อุ้ยลั่นว่ะ แต่เสียงมันก็เป็นเอกลักษณ์นะ
ครับผมก็ไม่
มันไม่เหมือนกันนะมันเป็นเอกลักษณ์นะกับแบรนด์อื่นๆที่เคยมีอ่ะมันก็คืออีกเสียงนึงนะ
ครับผม
มันแบรนด์มันมีหลากหลายแบรนด์นะ remap ทุกวันนี้
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ เสียงมันจะอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดขออีกค่ายหนึ่ง
ก็จะอีกแบบ
ฝั่งนครปฐมเขาจะอีกแบบหนึ่ง
หนึ่งใช่
มีอยู่เพราะว่าผมก็รีวิวให้ทั่วๆไปเดี๋ยวมาดูรถนะไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียวนะเดี๋ยวเห็นบอกว่ามีรถนี่รถอะไร
ของรถที่อู่ครับ
อันนี้คือรถทำที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้ออกไปทำอะไรมานี่ LayR เหมือนกันเนี่ยได้กลิ่นเนี่ย
ออกไปซื้อของครับ
โอ้ย 1.9 เหมือนกัน เอ้าทำไมไปนู่นอ่ะ จ่ายแล้ว
พีท
กูเดินมานี่ ไปนู่น
นี่แหละ
อะไรฮะชี้อะไรกันฮะ
เอาพรมไปใส่
ชี้อะไรครับเสียงมันเข้า ชี้อะไรมีตัวอะไร
เปล่าจะเอาพรมไปใส่
อ๋อผมไม่ ตกใจนึกว่ามีกบมีเขียด อันนี้รถที่อู่เหมือนกัน ถ้าเริ่มต้นทำต้องมีอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นก็ step ใช้งานนะพี่
อ่าฮะ
step ใช้งานก็ จะมี remap
อืม
ท้ายราง
อืม
มีกระป๋องมีวัด boost
อืม
ครับผม
ใช้กี่บาทไม่รู้
ตอนนี้ก็5,500ใช่ไหม
5,500เหรอ
5,500ครับ
เหรอเริ่มต้น5,500
ใช่ครับ step ใช้งานนะ
โอ้ ใช้งาน
ใช้งาน step แรกเลย
ก็คือ
รถบ้านๆเลย
step หนึ่งก็จะมีอะไรบ้างนะ
ก็มี remap ท้ายราง
remap ไทราง
มีกระป๋อง wastegate อุด
มีบอกให้เกต
EGR
อุด EGR ด้วย
ถ้าวัด boost ก็จะเพิ่มอีก 1,000 บาท
อันนี้คือ 5,500 นะ4อย่างและแก้ววาล์วด้วยไหม
5,500ครับผม แก้ววาล์วไม่รวมครับผม
ไม่รวมแก้ววาล์วด้วยกี่บาทครับ
แก้ววาล์วด้วยก็เพิ่มอีก 4,500
4,500 ใครเป็นเจ้าของครับเนี่ยตกลงอ๋อพี่ก็เจ้าของนะ
ครับผม
เอ๊ะเจ้าของกูยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ก็กลายเป็น5,500 4,500 เป็นเท่าไหร่
ใช่ครับผม
9,500 เอ้ยหมื่น เป็นไรครับ
บาย
สงสัยภาพเฉยๆ
เป็นบาย
อะไรของมันวะ นะก็หมื่นหน่อยๆนะครับผมและถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับผม
LayR ที่นี่ถ่ายเท่าไหร่
ถ่ายอยู่ 2,400 ครับผมพร้อมกรองเครื่อง
2,400 พร้อมกรองแท้
ครับผมของแท้ครับผม
พร้อมกรองแท้
แล้วก็มี service
service ให้ด้วย
ก็เป่าแอร์ล้าง <laughs> เป่ากรองล้างแอร์โฟ
เป่าแอร์
นี่ก็มีเป่ากรองล้าง
กูจี๊ดเลยกูจี๊ดเลย
air flow ให้
เข้าใจแล้วว่าตื่นเต้น
ครับผม
นะฮะมือเย็นเจี๊ยบเลยนะช่างบอมกูนี่มือเย็นเลยเหงื่อแตกมือแล้วเนี่ยนี่กล้องอยู่นี่ช่างบอมเห็นแต่หูตอนเนี้ย
ครับผม
เป่าแอร์เราเป่ากันยังไงฮะแอร์
เป่าก็เป่า
เราเป่าแอร์ไปเลย
กรองแอร์ก็เป่าครับผม
<laughs> เป่ากองแอร์ไม่ใช่เป่าแอร์
เป่ากรองแอร์ ครับผมกรองแอร์กรองอากาศเนี้ยเป่าให้ดูแลให้
อ๋อ
ครับผมแล้วล้าง air flow ให้
ล้าง air flow ด้วย
ใช่ครับผมเช็คลมยาง
เฮ้ย ล้าง air flow เร็วๆนี้ล้าง air flow สเปรย์ LayR
ครับ
ฉีดแล้วแห้งเลยเหมาะการล้าง air flow มากเดี๋ยวต้องมาที่นี่นะ
ใช้ ใช่ครับผมใช้บ่อย
เดี๋ยวมีนะฮะสเปรย์ล้าง
ใช้บ่อยอยู่พี่
ไม่ใช่แต่อันนั้นมันยังเป็นตัวนี่มีตัวใหม่ล่าสุดออกมาอีก
ครับ
เดี๋ยวอันนี้คือฉีดแล้วแห้งปุ๊บเลยอ่ะจริงๆ จริงๆไม่ไหลย้อนกลับเลยนะไอสัตว์ไปแห้งเลยฮะนี่ก็จะมีดูแล service ให้ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผมโอ้อย่างนี้ดีเลยนะอยากให้ไปใช้บริการแล้วตรงนี้พูดถึงตรงนี้อยู่แถวไหนฮะเนี่ย
แถวปลวกแดง ตอนนี้เรียกปลวกแดงเนินเรียกเนินกระบอกครับพี่
อะไรนะ
เนินกระบอก
เนินเลยนะ
เนินกระบอก
เนี่ย ตั้งสติก่อนไอ้สัส
เลย 5CK มา
เนินอะไรนะ
เนินกระบอก
กระบอก
กระบอกใช่
มือ
แถวนี้เรียกเนินกระบอก
ต้องฟังดี
ต้องฟังดีๆนะท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ก็ เนินกระบอก
กระบอกใช่
เนินกระบอกนะฮะต้องฟังดีๆมายังไงนะ
มาจากแยก CK
อ่าฮะ
เลี้ยวขวาขึ้นมาเส้น LG ก่อนถึงปั๊มปตท.ประมาณ400 เมตรครับผมอยู่ขวามือ
เหรอ เอาอย่างงี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในรถ
ครับ
อยากเอารถคันที่สเต็ปอะไรนะ
ไหล่ข้าง
ไล่ข้าง ไปลองแต่เอา เอาช่างบอมไปลองด้วย
ได้ครับ
ดียิ่งมียิ่งตื่นเต้นยิ่งชอบยิ่งไปด้วยกันไปเดี๋ยวเราเดินไปดีไปไป
ครับผม
คันนี้เนี่ยเขาบอกใช้งานจริงทุกวันก็อยากลองให้เพื่อนๆทางบ้านดู
ครับ
นะฮะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า 14,000เนี่ยเอ้ยขอโทษนะ 14,000 หรือ 12,000
ถ้าจูน step นี้
เท่าไหร่นะ
step นี้ก็อยู่ที่12,000ครับ
อ่ะ 12,000เนี่ยมันใช้งานรถสมมุติว่าผมไม่ได้ทำอะไรเยอะมันสามารถจะใช้ไฟนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอมันจะต้องมีเทอร์โบใช่ไหม
ใช่ครับผมมันต้องจูนตามของครับผม
ปิด อ๋อ ต้องจูนตามของเอาไงเนี่ย
ใช่
โอ้แล้วสีเหลือบมุกเลยตายแล้วไอ้ตายเลยจริงๆเว้ย แม่งเมื่อกี้รถนั่งรถผีไง หงนั่งรถผีไม่ค่อยได้เมื่อกี้เลยแบบขืนๆ
โทรศัพท์ Android น่าจะเป็นกันเยอะพี่ภาพเหมือนซูมเขาบอก
อ๋อไม่เกี่ยวครับไอนี่ไงมึงไปด่า iPhone กันเยอะไงตอนนี้มันทำอะไรกับ Android มึงเอ้ยมาขึ้น นะ Android ก็ไม่รู้แล้วของผมปกติมา นี่มาขึ้นเลยตากล้องขึ้นมา ขออนุญาตนะฮะ
ครับผม
โอ้โหรถก็เอี่ยมเลย step นี้บอกแล้วคือต้องทำตามของถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ต้องมีอะไรบ้างถึงจะจูนแบบนี้ได้
จูนตามของอ่ะ ถ้าจูน step นี้ต้องครบครับผม
ครบนี่คืออะไร
ต้องมีครบเลยมีเทอร์โบหัวฉีดมีปั๊มระบบน้ำมัน ปั๊มติ๊ก regulate
อ๋ออุ้ย
cam คู่
cam ด้วย
ใช่ครับผม
เท่าไหร่เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าจะจูน step นี้ได้อะต้องใช้เงินเท่าไหร่
จูน step นี้ได้ก็ประมาณ มาคุยกันดีกว่าครับเรื่องราคาใช่ครับผม
เนอะคุยดีกว่านะมีเบอร์โทรไหม
มาที่ร้าน
ขอเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
095ครับ
ครับ
629 4608ครับผม หรือเข้ามาที่ร้านได้เลยครับ
เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตลองหน่อยจะได้ลองให้รู้เพื่อนๆทางบ้านรู้ไงแล้วให้ดูรถหน่อยดิอย่างเงี้ย อุ้ยจมเกเรเวนบูท50แต่มันคือ มันไม่ใช่รถแข่งเว้ยมันขี่ง่ายว่ะ
อ่า รถใช้งานครับผม
เออมันขี่ง่ายทั้งบ่อมันขี่ง่าย
ครับ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้วันเดียวจบป่ะถ้ารถเข้ามาทำ
วันเดียวสัก2 วันดีกว่าครับ
2 วันนะเพราะอ๋อมันต้องเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนอะไรด้วยใช่ป่ะเฮ้ยแต่
ครับผม ใช่ครับผม
boost 50นี่แบบ จมๆเลยนะ
ครับผม
ไม่ลากต่อนะเมื่อกี้เพราะแบบโอ้โหแม่งก็ อารมณ์มันได้ว่ะขี่ดีนะ 1.9 เนี่ยแล้ว ไม่รอเยอะเนี่ยไม่รอรอบเลยเห็นมาดูนะรอบไม่ต้องรออะไรมากเนี่ยมันมาเลยเนี่ย เห็นนะ เดี๋ยวโอ้โหแล้วดูแม่งถอนดิอลัง โอ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ เนี่ยนะดู feel ดิฮะ เนี่ยดูเสียงเลยขี่มันน่ะ แต่คราวนี้จังหวะเนี้ยไฟเนี้ยอย่างที่บอกต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่าเวลาเรายกมันจะไม่หยุดเลย
อ่า
นึกออกว่ามันเหมือนจะมีส่งไว้หน่อยนึงอะแต่มาด้าน่ากลัวกว่ายกแล้วแม่งมีเบิ้ลได้ด้วยแบบ นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจฮะติดต่อได้ไงครับเอาขออีกทีนึงอ่ะ ครับ
095-629-4608 ครับผม
นี่ติดตามได้หรือก็ที่อยู่ก็คือตรงไหนนะขออีกทีอยู่ตรงไหนใกล้ๆ
ก็ ปลวกแดงครับเนินกระบก
เนินกระบอกนะฟังดีๆ
จาก แยก CK ขึ้นมาทาง LG
LG คือบริษัท LG
บริษัท LG ครับเส้นบริษัท LG
อยู่ในนิคมเลยอะพูดถึงอะ อยู่ในนิคมใช่ไหมที่นี่เขาเรียกนิคม
ครับผมใช่ครับ
อีเทิร์นป่ะ
อันนี้เรียก
อมตะเหรอหรืออะไร
อีเทิร์
อ๋ออีเทิร์นทีบอร์ดระยอง
ครับ
นะครับโรงงานเยอะมากโอ้โหทำเลดีฮะใครที่อยู่ในบริเวณละแวกนี้ก็มาใช้บริการกันได้
ใช่
แล้วก็น้ำมันเครื่อง LayR มีจำหน่ายครับสำหรับที่นี่มาได้เลยฮะท้าย LayR เตรียมตัวรับโชคได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณบอมมากเลย
ครับผม
นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม เฟี้ยวอ่ะ